أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
แนะนำบทอัลวากิอะห์ บทอัลวากิอะห์เป็นบทมักกิยะห์มีเก้าสิบหกโองการ ที่กล่าวถึงเหตุการณ์ต่างๆในวันกิยามะห์ และสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนั้น เช่นความหวาดกลัวการแบ่งมนุษย์ออกเป็นสามกลุ่ม คือกลุ่มขวากลุ่มซ้ายและกลุ่มแนวหน้า บทนี้ได้กล่าวถึงชะตากรรมของทุกๆกลุ่ม และสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงจัดเตรียมไว้สำหรับพวกเขา คือการตอบแทนอย่างยุติธรรมในวันแห่งการตัดสิน นอกจากนั้นยังได้พิสูจน์หลักฐานให้เป็นที่ประจักษ์ชัดถึงการมีและความเป็นเอกภาพของอัลลอฮ์และเดชานุภาพอย่างสมบูรณ์ของพระองค์ในการสร้างและการประดิษฐ์อย่างสวยงามที่สุด ในการสร้างมนุษย์ในการให้พืชพันธุ์ต่างๆเจริญเติบโต ในการให้น้ำฝนตกลงมาและบทได้กล่าวถึงคัมภีร์อัลกุรอานว่าเป็นการประทานลงมาจากพระเจ้าแห่งสากลโลก และสิ่งที่มนุษย์จะได้พบกับความหวาดกลัวและความหนักใจในขณะใกล้จะตาย บทนี้ได้จบลงด้วยการกล่าวถึงบุคคลสามจำพวก พวกเขาเหล่านั้นคือกลุ่มที่มีความสุข กลุ่มที่มีความทุกข์ และกลุ่มแนวหน้าที่แข่งขันกันไปสู่ความดี คือพวกที่จะรับความโปรดปราน บทนี้ได้ชี้แจงถึงบั้นปลายของทุกๆกลุ่มทั้งหมดนี้ได้กล่าวไว้อย่างละเอียดตามที่ปรากฏไว้อยู่ในตอนต้นๆของบทและได้กล่าวสรรเสริญถึงคุณงามความดีของกลุ่มแนวหน้าที่มีความใกล้ชิดทั้งในตอนเริ่มและตอนจบของบท
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอ
إذا وقعت الواقعة
เมื่อเหตุการณ์วันกิยามะห์ได้เกิดขึ้น
ليس لوقعتها كاذبة
ไม่มีผู้ปฏิเสธคนใดปฏิเสธต่อเหตุการณ์ของมัน
خافضة رافعة.
ต่อเหตุการณ์นั้นทำให้กลุ่มชนหนึ่งต่ำต้อย ชนอีกกลุ่มหนึ่งสูงส่ง
إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا.
เมื่อแผ่นดินถูกสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง และบรรดาภูเขาได้แตกสลาย และมันกลายเป็นผุยผงปลิวว่อน
وكنتم أزواجا ثلاثة.
และพวกเจ้าจะแยกออกเป็นสามกลุ่ม
فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة.
คือกลุ่มทางขวา ผู้ที่รับบันทึกด้วยมือขวา เจ้ารู้ได้อย่างไรว่ากลุ่มทางขวาคือใคร
وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة.
และกลุ่มทางซ้าย ผู้ที่รับบันทึกด้วยมือซ้ายเจ้าจะรู้ได้อย่างไรว่ากลุ่มทางซ้ายคือใคร
والسابقون السابقون
และกลุ่มแนวหน้าคือกลุ่มแนวหน้า
أولئك المقربون
เขาเหล่านั้นคือบรรดาผู้ใกล้ชิด
في جنات النعيم.
ในสวนสวรรค์หลากหลายแห่งความสุขสำราญ
ثلة من الأولين وقليل من الآخرين.
เป็นกลุ่มชนจำนวนมากจากชนรุ่นก่อนๆและเป็นกลุ่มชนจำนวนน้อยจากชนรุ่นหลังๆ
على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين.
โดยอยู่บนเตียงที่ประทับด้วยทองคำพวกเขานอนเอกเขนกอยู่บนนั้นโดยหันหน้าเข้าหากัน
يطوف عليهم ولدان مخلدون.
มีเด็กๆที่มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกันวนเวียนรับใช้พวกเขาตลอดไป
بأكواب وأباريق وكأس من معين.
ด้วยแก้วใหญ่และแก้วมีหูและจอกใส่สุราที่รินมา
لا يصدعون عنها ولا ينزفون.
พวกเขาจะไม่มึนศีรษะและไม่หมดสติเมื่อดื่มสุรานั้น
وفاكهة مما يتخيرون.
และผลไม้หลากชนิดตามแต่พวกเขาจะเลือกสรร
ولحم طير مما يشتهون.
และเนื้อนกที่พวกเขาอยากจะรับประทาน
وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون.
และหญิงสาวที่มีในตาคมสวยงาม ประหนึ่งไข่มุกที่ถูกพิทักษ์รักษาไว้อย่างดี
جزاء بما كانوا يعملون.
ทั้งนี้เป็นการตอบแทนเนื่องจากความดีที่พวกเขาได้เคยกระทำไว้
لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما.
ในสวนสวรรค์นั้น พวกเขาจะไม่ได้ยินคำพูดที่ไร้สาระและเป็นบาป
إلا قيلا سلاما سلاما.
เว้นแต่คำกล่าวว่าสันติสันติ
وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين.
และกลุ่มทางขวาผู้ได้รับบันทึกด้วยมือขวา เจ้ารู้หรือไม่ว่ากลุ่มทางขวาเป็นอย่างไร
في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود.
พวกเขาอยู่ภายใต้ต้นพุทราที่ไร้หนาม และต้นกล้วยที่ออกผลเป็นเครือตั้งแต่ยอดจรดโคนต้นจนมองไม่เห็นลำต้นและร่มเงาที่แผ่กระจาย
وماء مسكوب.
และน้ำที่ไหลรินตลอดเวลา
وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة
และผลไม้อันหลากหลายโดยไม่หมดสิ้นตามฤดูกาลและไม่เป็นที่ต้องห้าม
وفرش مرفوعة.
และเตียงนอนที่ถูกให้ยกสูงขึ้น
إنا أنشأناهن إنشاء
ความจริงเราได้บังเกิดพวกนางเป็นกรณีพิเศษ
فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين.
แล้วเราทำให้พวกนางเป็นสาวพรหมจรรย์ เป็นที่น่ารักชื่นชมแก่คู่ครองอยู่ในวัยสาวคราวเดียวกัน สำหรับกลุ่มทางขวา ผู้ได้รับบันทึกด้วยมือขวา
ثلة من الأولين وثلة من الآخرين.
เป็นกลุ่มชนจำนวนมากจากชนรุ่นก่อนๆและกลุ่มชนจำนวนมากจากชนรุ่นหลังๆ
وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم.
และกลุ่มทางซ้ายผู้ได้รับบันทึกด้วยมือซ้ายเจ้ารู้หรือไม่ว่ากลุ่มทางซ้ายเป็นอย่างไร อยู่ในลมร้อนและน้ำกำลังเดือด
وظل من يحموم
อยู่ใต้ร่มเงาของควันที่ดำทึบ
لا بارد ولا كريم.
ไม่ร่มเย็นและไม่เป็นที่น่าชื่นชม
إنهم كانوا قبل ذلك مترفين.
แท้จริงแต่การก่อนนั้นพวกเขาเป็นพวกเจ้าสำราญ
وكانوا يصرون على الحنث العظيم.
และพวกเขาเคยดื้อรั้นในการทำบาปใหญ่อยู่เป็นนิจ
وكانوا يقولون أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون.
และพวกเขาเคยกล่าวว่าเมื่อเราตายไปแล้วเราจะกลายเป็นดินและกระดูกป่นแล้วเราจะถูกให้ฟื้นคืนชีพอีกกระนั้นหรือ
أو آباؤنا الأولون.
ตลอดจนบรรพบุรุษของเราแต่การก่อนนั้นด้วยหรือ
قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم.
จงกล่าวเถิดมูฮัมหมัดว่าแท้จริงชนรุ่นก่อนและชนรุ่นหลังๆนั้น จะถูกรวบรวมไว้จนกระทั่งถึงวันอันเป็นที่รู้จักกันดีคือวันกิยามะห์
ثم إنكم أيها الضالون المكذبون.
แล้วรวมทั้งพวกเจ้าอีกด้วย โอ้บรรดาผู้หลงผิดบรรดาผู้ปฏิเสธทั้งหลาย
لآكلون من شجر من زقوم.
แน่นอนพวกเจ้าจะเป็นผู้กินต้น ซักกูม
فمالئون منها البطون.
และพวกเขาจะใส่มันเข้าเต็มท้อง
فشاربون عليه من الحميم.
แล้วพวกเขาจะดื่มน้ำที่กำลังเดือดตามลงไป
فشاربون شرب الهيم.
และพวกเขาจะดื่มน้ำเช่นกับการดื่มของอูฐที่กระหายน้ำจัด
هذا نزلهم يوم الدين.
นี่คือที่พำนักของพวกเขาในวันแห่งการตอบแทน
نحن خلقناكم فلولا تصدقون.
เราได้บังเกิดพวกเจ้ามาไฉนเล่าพวกเจ้าจึงไม่ยอมเชื่อวันฟื้นคืนชีพ
أفرأيتم ما تمنون؟
พวกเจ้าเห็นสิ่ง อสุจิที่พวกเจ้าหลั่งออกมาแล้วไม่ใช่หรือ
أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟
พวกเจ้าสร้างมันขึ้นมาหรือว่าเราเป็นผู้สร้าง
نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين.
เรานั้นเป็นผู้กำหนดความตายขึ้นในระหว่างพวกเจ้าและเราจะไม่ถูกขัดขวาง
على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون.
ในการที่เราจะเปลี่ยนบุคคลเยี่ยงพวกเจ้าและเราจะให้พวกเจ้าเกิดขึ้นมาอีกในสิ่งที่พวกเจ้าไม่รู้
ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون.
และโดยแน่นอนพวกเจ้าได้รู้มาแล้วถึงการเกิดครั้งแรกแล้วไฉนเล่าพวกเจ้าจึงไม่ใคร่ครวญ
أفرأيتم ما تحرثون؟
พวกเจ้าเห็นสิ่งที่พวกเจ้าหว่านแล้วมิใช่หรือ
أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟
พวกเจ้าทำให้มันงอกเงยขึ้นมาหรือว่าเราเป็นผู้ทำให้มันงอกเงยขึ้นมา
لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون.
หากพวกเราประสงค์ให้มันหักเป็นชิ้นๆแล้วแน่นอนเราก็ย่อมทำมันได้แล้วพวกเจ้าคงจะประหลาดใจ
إنا لمغرمون.
พวกเจ้าจะกล่าวขึ้นว่าแท้จริงเราได้รับความหายนะแล้ว
بل نحن محرومون.
ไม่เพียงแต่เท่านั้นเราขาดแคลนปัจจัยเพาะปลูกอีกด้วย
أفرأيتم الماء الذي تشربون؟
พวกเจ้าเห็นน้ำที่พวกเจ้าดื่มแล้วมิใช่หรือ
أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟
พวกเจ้าเป็นผู้หลั่งมันลงมาจากก้อนเมฆหรือว่าเราเป็นผู้หลั่งมันลงมา
لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون.
หากเราประสงค์เราจะทำให้มันเค็มจัดแล้วไฉนเล่าพวกเจ้าจึงไม่กตัญญู
أفرأيتم النار التي تورون؟
พวกเจ้าเห็นไฟที่พวกเจ้าจุดขึ้นมาแล้วไม่ใช่หรือ
أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون؟
พวกเจ้าเป็นผู้ทำให้ต้นไม้ของมันงอกงามขึ้นมาหรือว่าเราเป็นผู้ทำให้มันงอกงามขึ้นมา
نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين.
เราได้ทำให้มันมีขึ้นเพื่อเป็นการเตือนสติและอำนวยความสะดวกแก่ผู้เดินทางรอนแรม
فسبح باسم ربك العظيم.
ดังนั้นเจ้าจงสดุดีด้วยพระนามแห่งพระเจ้าของเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่เถิด
فلا أقسم بمواقع النجوم.
ข้าอัลลอฮ์ขอสาบานด้วยตำแหน่งต่างๆแห่งดวงดาว
وإنه لقسم لو تعلمون عظيم.
และแท้จริงมันเป็นการสาบานอันยิ่งใหญ่หากพวกเจ้ารู้
إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون.
นั่นคือคัมภีร์อัลกุรอานอันทรงเกียรติซึ่งอยู่ในบันทึกที่ถูกพิทักษ์รักษาไว้
لا يمسه إلا المطهرون.
ไม่มีผู้ใดจะแตะต้องคัมภีร์อัลกุรอานนอกจากบรรดาผู้สะอาดบริสุทธิ์เท่านั้น
تنزيل من رب العالمين.
มันถูกประทานลงมาจากพระผู้อภิบาลแห่งสากลโลก
أفبهذا الحديث أنتم مدهنون.
และด้วยเรื่องนี้อัลกุรอานกระนั้นหรือที่พวกเจ้าเย้ยหยัน
وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون.
และทั้งๆที่พระองค์ทรงประทานปัจจัยยังชีพมาแก่พวกเจ้า พวกเจ้าก็ยังคงปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮ์กระนั้นหรือ
فلولا إذا بلغت الحلقوم.
และเมื่อวิญญาณได้มาถึงคอหอยกำลังจะตาย แล้วพวกเจ้าจะยังสามารถยับยั้งมันไว้ได้กระนั้นหรือ
وأنتم حينئذ تنظرون.
ในขณะนั้นพวกเจ้ากำลังมองดูอยู่
ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون.
และเราอัลลอฮ์นั้นอยู่ใกล้ชิดเขายิ่งกว่าพวกเจ้าแต่ทว่าพวกเจ้ามองไม่เห็นมาลาอิกะฮ์ของเรา
فلولا إن كنتم غير مدينين.
หากว่าพวกเจ้าไม่ได้อยู่ภายใต้อำนาจของผู้ใด
ترجعونها إن كنتم صادقين.
ฉะไหนเล่าพวกเจ้าจึงไม่ให้วิญญาณกลับเข้ามาสู่ร่างอีกหากพวกเจ้าพูดจริง
فأما إن كان من المقربين
หากว่าเขาผู้ตายเป็นผู้ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์
فروح وريحان وجنة نعيم.
ความอิ่มเอิบสดชื่นและสวรรค์อันเป็นที่โปรดปรานก็จะได้แก่เขา
وأما إن كان من أصحاب اليمين
และหากว่าเขาอยู่ในกลุ่มทางขวาผู้ได้รับบันทึกด้วยมือขวา
فسلام لك من أصحاب اليمين.
ความปลอดภัยก็จะเป็นของเจ้าในฐานะเป็นผู้อยู่ในกลุ่มทางขวา
وأما إن كان من المكذبين الضالين
และหากว่าเขาอยู่ในหมู่ผู้ปฏิเสธผู้หลงทาง
فنزل من حميم
สิ่งที่เตรียมไว้สำหรับพวกเขาก็คือน้ำร้อนที่กำลังเดือด
وتصلية جحيم.
แล้วเปลวไฟที่ลุกไหม้
إن هذا لهو حق اليقين.
แท้จริงนี่แหละคือความจริงที่แน่นอน
فسبح باسم ربك العظيم.
ดังนั้นเจ้าจงสดุดีด้วยพระนามของพระเจ้าของเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่เถิด